อันเลิศ
พี่มีบ้าน
<laughs>
แล้วยังไงอีกแล้วยังไงอีก
พี่มีรางวัล
เลยเหรอเอออันเลิศอ่ะมาเลยนะสับเลยไหมพร้อมนะทุกคน
Guitar Magazine
อ่ะ
ไอ้รอรอดารี่ได้ไหมอ่ะ
อ่ะ
โอเค
พี่พี่จ๋ากับรางวัลยิ่งใหญ่เลยอันนี้สำหรับ Popular Vote
มารับรางวัลอะไรครับ
ครับผม ก็ดีใจมาก ๆ ครับ ก็ขอบคุณ The Guitar Magazine ก่อนเลยครับผมสำหรับรางวัลนี้นะครับ แล้วก็จริง ๆ ดีใจมาก ๆ ที่แบบเหมือนแฟน ๆ อ่ะให้การ support เรา แล้วก็โหวตให้เราได้รางวัลนี้ครับผม รางวัลนี้มีความหมายสำหรับเรามาก ปีที่เราได้ด้วยเหรอครับ น่าจะได้จำไม่ได้ ครับผมก็ก็ก็ดีใจครับ ถ้าก็ดีใจทุกๆครั้งที่ได้รับรางวัลครับผมก็ขอบคุณแฟนๆมากกว่าครับที่ที่โหวตให้พีได้รางวัลนี้ครับ
มันเป็นแรงผลักดันให้เราแบบมีผลงานดีๆต่อไปไหมฮะ
เป็นแน่นอนครับผมแล้วก็จริง ๆ แบบทุกๆงานที่เราทำที่เราตั้งใจทำอะไรเงี้ยแล้วก็เราพยายามจะทำมาตรฐานของทุกๆงานให้มันดีขึ้นดีขึ้นก็ก็เพื่อเป็นการขอบคุณแฟนๆนั่นแหละครับที่ที่ให้การ support เราแล้วก็ขอบคุณที่เห็นคุณค่าในผลงานของพีทุกๆงาน
เหมือนเป็นการผลักดันเพลงไทยให้แบบว่าเป็น T-Pop แบบดีขึ้นด้วยเราเป็นส่วนหนึ่งในนี้เรารู้สึกยังไงบ้าง
ก็อาจอาจจะเป็นแค่ส่วนเล็กๆแล้วกันครับผมยังมีพี่ๆอีกหลายคนในงานเลยศิลปินอีกหลายคนในงานที่แบบเป็นเป็นแรงผลักดันให้กับศิลปิน T-Pop แบบหลาย ๆ ท่านด้วยแล้วก็จริงๆพีว่าเอ่อตัวพีก็เป็นส่วนเล็กๆแล้วกันในในวงการ T-Pop ครับผมก็ขอบคุณมากๆครับที่มองว่าพีเป็นแรงผลักดันแล้วก็มองว่าพีเป็น motivation ครับ
มันมันมันแบบว่า แล้ว T-Pop ปีปีนี้รู้สึกว่า T-Pop เราไปได้ไกลไหมรู้สึกว่า
จริง ๆ ไปได้ไกลนะครับจากประสบการณ์ที่แบบเคยไปทำงานมารู้สึกว่าแบบเหมือนทุกๆคนก็เริ่มสนใจเอ่อวงการเอ่อ T-Pop มากขึ้น Entertainment Entertainment ไทยมากขึ้นครับผมแล้วก็จริง ๆ แบบอย่างอย่างได้มีโอกาสไปแบบทำงานต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีคนฟังเพลงไทยเยอะขึ้นด้วยนะครับ
รางวัลนี้เป็นส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะเพลงที่มึงออกไปนั่นแหละ
ก็ขอบขอบคุณแล้วกันครับผมจะตั้งใจเอ่อทำเพลงให้มากขึ้นครับ
เออ
โปรโมตเพลงใหม่เลยได้ไหม
ได้เลย
เอาสิเสนอตัวไปเลยจ้า
ครับผมก็ก็ฝากเพลงเสนอตัวไปด้วยเลยนะครับผมเพิ่งปล่อยไปได้ประมาณ สามสี่ วันครับก็สามารถไปไปฟังเพลงกันได้ที่สตรีมมิงทุกช่องทางครับ
คอมเมนต์ก็คือแตกแบบว่าสับ
ดีใจครับดีใจเหมือนทุกๆงานที่ปล่อยออกมาแล้วแบบแฟนๆ support ก็ก็ดีใจมากๆครับจริง ๆ แบบดีใจแทนพี่ๆทีมงานด้วยมากกว่าที่แบบเขาตั้งใจทำงานจริง ๆ แบบคนเบื้องหลังทั้งหมดนะครับที่ที่ทำงานตรงเนี้ยอะไรเงี้ยเขาเหนื่อยมากๆแล้วก็ก็รู้สึกว่าแบบเออรางวัลเนี้ยคงแบบทำให้เขาหายเหนื่อยแล้วก็ หวังว่าทุกๆคนจะจะ support พีในฐานะศิลปินของเรา
ได้รางวัลวันนี้นี่อยากเอาไปอวดใครมากที่สุดคะ
อวดใครมากที่สุดเหรอครับเอ่อให้ทีมงานแล้วกันทีมงานทีมงานจะได้หายเหนื่อยครับผมทุกๆคนเหนื่อยมากเพราะว่าข้างหน้าว่าเหนื่อยแล้วแต่ว่าข้างหลังก็คือเหนื่อยกว่าเขาก็ต้องไปคอยแก้ปัญหาคอยเตรียมงานคอยทำทุกๆอย่างให้พีครับผมก็ขอบคุณทีมงานด้วยครับ
อยาก อยากเอาไปอวดคุณบิวกิ้นบ้างไหมเพราะเขาก็เป็นคนหนึ่งที่คุณชอบ
บิวกิ้นเหรอครับก็ขอบคุณขอบคุณเขาแล้วกันครับผมจริงๆจริงเอ่อ ที่พีเชื่อว่าที่จริงๆที่พีมาทุกวันนี้ได้ก็ส่วนหนึ่งเป็นเพราะบิวกิ้นเหมือนกัน
หายป่วยเลยไหมฮะ
อะไรนะครับ
หาย
<coughs>
โอ้โห โอ้ยโอ้ยพีพีเท่ากับ
พีพีการแสดง
อ๋อได้รางวัลหายป่วยเหรอ
โอเค
<laughs> ขอบคุณครับ
เอาฝาก ฝากแฟนๆติดตามผลงานของเราต่อไปหน่อย
ได้ครับ ก็ยังไงก็ฝากด้วยนะครับสำหรับเอ่อเพลงใหม่ที่เพิ่งปล่อยไปนะครับผมซิงเกิลใหม่นะครับเสนอตัวก็ปล่อยไปแล้วนะครับที่ YouTube Channel พี พี กฤษฏ์ Entertainment นะครับผมก็ไปดู เอ็ม วี กันได้ แล้วก็ฟังเพลงนี้ได้ที่ Streaming ทุกช่องทางครับ ฝากด้วยครับ
โอเคอ่ะพีพีกล้องพี่หน่อยพีลูกโชว์มากล้องพี่ออฟหน่อยหนึ่งสองอ่ะมองก่อน
ของพี่ได้พี่สองป
สองปีอ่ะอ่ะพีกล้องพี่ออฟลูกโชว์มาหนึ่งสองเยี่ยมโอเค
ี
เดี๋ยวกล้องพี่ต่อนะคะหนึ่งสองสามอีกทีนะคะหนึ่งสองสาม
จ้า
ครับ
เออ ไม่เดี๋ยวบอกให้เขาถ่าย
เดี๋ยวพี่ถอยนิดนึง
เออเอออ่ะเนี่ยพี่มากล้องพี่นะนิดนึงอ่ะหนึ่งสองสาม ขอแนวนอนนิดนึงนะคะ
การใช้เมื่อวานไม่ได้ เมื่อวานแกะเทปรัก
ได้ไหมคะพี่ออฟ
เรียบร้อยค่ะ
แสดงความยินดีกับน้องยังคะ
เมื่อวานไม่ไปแต่โอนให้นะจ๊ะ
อ่าความปวด